เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของฤดูกาลหมอลำ
ค่ะ
หลายๆ วงปิดวงไปแล้วเนาะ
อืม
หลายๆ วงก็ยังบ่ทันได้ปิด อย่างเช่นหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทะศิลป์
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นยังมีงานอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ปิดวงกันในฤดูกาลนี้
อืม
แต่ว่าหลายๆ วงก็ปิดไปแล้วอย่างเช่นเสียงวิหกหมอลำขวัญใจแฟนๆอีสานนครศิลป์
ค่ะ ค่ะ
อหย่างอีกนะ เสียงอีสาน
ค่ะอืม
ศิลปินผู้ไทย
ค่ะ
แล้วกาคำผุนร่วมมิตร
ค่ะ
ครับผม
แต่ตอนคำผุนร่วมมิตรปิดวงกา
อืม
มีเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
อืม
นางเอกบาทที่อยู่กับวงมาหลายปีเนี่ยลง
ค่ะ อืม
ครับผม
แต่ว่าการขึ้นลงของพระเอกนางเอกหลังจากปิดฤดูกาลมันเป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมพอจบฤดูกาลไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่สิปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปอยู่วงอื่น หรือว่าไปเปลี่ยนสายงานอื่นเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
แล้วล่าสุด
ค่ะ
พระเอกของอีสานนครศิลป์นุกเกอร์
อืม
กฤษกร
แม่นค่ะ
แล้วก็ได้ประกาศอำลาวงอีก
แม่นพี่น้องครับพระเอกนุกเกอร์กฤษกรก็ได้โพสต์ทาง
ครับ
Facebook ส่วนตัวเนาะ
ครับผม
โพสต์ว่าสวัสดีครับทุกคน ผมต้องขอขอบคุณ ผมต้องขอพระคุณเฮียหน่อยบอสโน้ตหลายๆด้วยครับ ที่ให้โอกาสผมมาเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร ผมขออนุญาตประกาศลาลงจากหมอลำอีสานนครศรีนะครับ ผมยังรักและเคารพผู้บริหารเสมอมา ที่ทำให้ผมมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักพี่น้องแฟนเพลง FC มากขึ้น เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกตินะครับ วงการหมอลำแคบมาก อย่างไรก็ต้องได้เจอได้ร่วมงานกันอยู่ดีครับ แต่สุดท้าย หมอลำทุกคนมีอาชีพเดียวกัน รักและเข้าใจกัน และมีใจรักที่จะสร้างสรรค์ผลงานความม่วน ให้กับพี่น้องด้วยใจตลอดครับ ขอแค่พี่น้องแฟนหมอลำยังอยู่เคียงข้าง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กัน ขอให้ทุกคนเข้าใจผมนะครับ เหตุผลหน้างานของ <coughs> หน้างานของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางอย่างพูดได้ บางอย่างพูดไม่ได้ ผมเป็นบุคคลสาธารณะ ต้องทำตัวเป็นกลาง และตรงไปตรงมาที่สุดฮักแพงนะครับพี่น้อง ฝากติดตามและให้กำลังใจผมแบบนี้ตลอดไปนะเด้อครับ นุกเกอร์กฤษกร
ครับผมเนาะก็ถือว่าพระเอกนุกนี่ก็ได้มาเคยอยู่หลายๆวงมาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาก็เคยอยู่เสียงอีสานแมันบ่
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ครับผมเนาะถือว่าก็เป็นพระเอกคนหนึ่งที่มีความฝีไม้ลายมือมีความสามารถพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาอยู่กับอีสานนครศรีเฮาพี่น้องเนาะก็ถึงเวลา แล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ครับ
การที่เฮาอยู่ตรงไหนก็ช่างคือว่าเราไปมาลาไหว้แล้วก็อยู่
อืม
ค่ะ
จนจบฤดูกาลพี่น้องก็ถือว่าพระเอกเฮาก็เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็พระเอกเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าจะไปทำงานยังไงก็ขอให้น้องเจริญเจริญพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับผม แต่ว่า
อืม
เว้าถึงผลงานของนุกเกอร์ก่อน
ค่ะ
ครับผม
ผลงานที่ผ่านมาที่ไปขึ้นกับอีสานนครศรีฤดูกาลแรกนะ ปีแรกของอีสานนครศรีเลยนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเว้าภาพรวมของอีสานนครศรีถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีมากนะ
ครับผม
ค่ะ
หมอลำปีแรกทำออกมาได้ดีขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก ต้อง
ครับ
อืมแน่นอน
ชื่นชมผู้บริหารอย่างเฮียหน่อยกับเฮียโนที่
แม่นค่ะ
สามารถสร้างหมอลำปีแรกอะแล้วคือสมบูรณ์เชื่อไหมว่ากระแสอยู่ใน คือคอมเมนต์คือคอมเมนต์น่ะ เขาบอกว่าอีสานนครศรีเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งคือขึ้นมาอยู่ในระดับท็อปได้เลยนะ
ครับผม
อืม
ขนาดแค่เป็นหมอลำปีแรกแล้วคิวงานของเขาอะคือเยอะมาก
อืมค่ะ
ครับผม
เออ แปลกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อยู่กับผู้บริหารด้วยแหละแล้วก็อยู่กับบุคลากรของเพิ่น
แม น แมนค่ะ
เพิ่นคัดสรรบุคลากรที่สิมาอยู่ในองค์กรน่ะ เพิ่นเลือกมาได้ถูกตำแหน่งถูกเขาเอิ้นว่าถูกจังหวะถูก
แมน
ครับ
ที่
ค่ะ
ผม
ถูกเวลาของเพิ่นแล้ว
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะหลังจากที่นุกเกอร์กฤษกรน่ะได้ประกาศล่าลงจากอีสานนครศรีเนาะแบบนี้กะเป็นประจวบเหมาะ
ครับ ครับผม มีคนโยงไหม
มีคนโยง
อือ
อ้อ
ฮึๆ
ประจวบเหมาะที่ คุณบอยศิริชัยเพิ่นได้โพสต์ใน
ครับ
Facebook เนาะพี่น้องเนาะโพสต์ว่า
ครับผม
มีพระเอกใหม่มาสมัครหน้าตาดีและเป็นที่คุ้นเคย
นั่น
นี่พอพระเอกบอยโพสต์จังสิพระเอกบอยพะนะ
นี่ อืม ครับ
บอยศิริชัยโพสต์แบบนี้เขาก็เป็นย่าโยงก็เริ่มมาแล้วบาทนี่
ครับ อา
ครับผม
ไปในเพจเขาก็ไปโยงว่าแมนบอนอเชื่อมโยงคัก
อืม
ว่าพระเอกนุกน่ะลงปุ๊บเราพระเอก
แม่น
บอยศิริชัยก็ได้โพสต์จังสิแม่พี่น้องขา
อื ม
ครับผม
เป็นไปได้บอ
นี่เด้เพิ่นว่าจั่งซี้ว่า
นี่ นี่
ความคิดเห็นว่าจั่งซี้ว่านุกเกอร์น่ะ
อืม
ครั้งหนึ่งตอนอยู่เสียงอีสาน
อ่า อืม
นุกเกอร์เคยให้สัมภาษณ์ว่า
อ๋ออืมอืมอืม
อยากไปอยู่ใจเกินร้อย
อืม
อ
แต่เฮียหน่อืยขอให้มาช่วยทางเสียงอีสานก่อน
ม
อ
ช่วงนั้น
ค
๋อ
แหมอ๋
รับผม
ช่วงนั้น
อ เอ๊ะ หรือจะเป็นไปได้ไหม หรือว่ายังไง
อาจจะเป็นความคิด ส่วนบุคคลหรือว่า
อืม
เพราะว่าเหมือนที่ในโพสต์แล้วก็พูดว่าน้อง
ครับ
อืม
เคยชอบเคย แต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็น
อ้อ
อืม
ความชอบของน้องว่าน้องชอบแค่เสียงชอบใจเกินร้อยซื่อแต่ถ้าว่าแล้วคำว่ามาอยู่หรือบ่มาอยู่น่ะอันนั้นมันต้องมันอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะ
ครับ อืม
กันนี่แหละตั้งแต่เมื่อวานนะหลายๆคนก็โยงไปต่างๆนานาเฮาก็เดาไปตั้งหลายตั้งคือ
แม่น
เดาแหละแต่ส่วนมากคนก็พุ่งไปที่นุกเกอร์กฤษกร
ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่งประกาศอารมณ์แล้วบอกว่าหน้าตาเป็นที่คุ้นเคยแหมเอา
แม่น อืม แล้วก็หน้าตาดีหล่อพร้อม
หน้าตาดีเอ้า
เอ้า
ก็สิว่าแม่นนุกเกอร์สิแม่นไผ่
เออ แม่นตั่ว
หมอเจาะพอดีแม่นบ่หมอเจาะลงพอดีแม่นบ่
เออ อ่ะจนกระทั่ง่เออ
แต คนคอมเมนต์หลายคักเดากันเยอะแยะมากมายจนหัวหน้าบอย
อืม เออ
ศิริชัยของเราใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวมาคอมเมนต์เลยครับ
อืม นี่
บอกว่าบ่แม่นครับว่าซั่น
อ่
อา
เอ้า
า
อ้าว
แฟนคลับที่เชียร์อยู่ก็เลยผิดหวังไปตามๆกัน อืม
<laughs>
จนผู้เขียนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าว่าตีหัวหน้านึกว่าแม่นสื่อเลขว่าถืออีกแล้ว
อืม อืม
จนเขาเจ้ามาแบบก็เขาเป็นวันนั่นมาตอบแล้วนี่ก็เป็นที่แน่ชัดนะว่าบอมแมนพระเอกนุกเกอร์กฤษกรนะคะที่จะมาขึ้นกับหมอลำใจเกินร้อย
อืม แม่นครับ ครับผม แล้วคันสิเป็นผู้ใดที่สิไปขึ้นใจเกินร้อยพี่น้องก็ ต้องเดากันไปก่อน แต่หลายๆคนนะ เหมือนพี่สันพูดเมื่อกี้น่ะ
ครับผม
เออ
ครับผม
ว่าผู้ใดแน่
โอ้มีหลายคนอยู่นะพี่น้องที่คุณบอยศิริชัยได้เกริ่นๆขึ้น
อืม
แต่ถ้าว่าก็
อา
ให้แฟนคลับไปติดตามเอาไม่ว่าจะเป็นใครเอ่ยไม่ว่าจะเป็นคุณเบิ้มทุมราชไม่ว่าจะคุณเบิ้มทุมราชก็
อืมเบิ่งมาทุกหลักกับมาคอมเมนต์นะมาแท็กหาบอย
คอมเมนต์ ตัดชุดรอแล้ว
เออ
ตัดสุดเพชรรอ
นะ
อา
แล้ว
แล้วก็แฟนคลับหลายคนของคุณเบิ้มปทุมราชก็เหมือนกันว่ารออยู่ถ้าคุณเบิ้มปทุมราชมาจริงๆจะได้มาเป็นอันแม่ยกอันหมอลำได้ปะเนี่ยแม่นบ่แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือวันนั้นเป็นประจวบมาเจาะพอดี
อืม โอ้
อืมมารับเชิญ
มารับเชิญนั่นบ่
น้องลำเพลินวงศกรพี่น้อง
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งน้องก็เป็นคนที่มีความสามารถหน้าตาดีพร้อมพี่น้องเนาะ
เสียงก็ดีเด้ออืม
แล้วก็ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยวันนั้นและก็หรือว่าอาจจะเป็นลำเพลินวงศกรพี่น้องก็ลองไปติดตามเอาพี่น้องเนาะเพราะ
อืม
อืม
ว่าวันนั้นได้มามอบกับหัวหน้าวงแล้วนะก็ลองติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ
อื ม
แต่บ่แน่เดะเพราะว่าเราเคยเบิ่งไลฟ์สดเนาะครั้งหนึ่งบอกว่าเขาจะรับแค่วันที่1กรกฎาคมวันเดียวใช่ไหมเขาจะ
ครับ ใช่วันเดียว
ครับผม
เปิดรับสมัครวันเดียวเพราะว่า
อืม
อย่างที่คุณแอนอรดีกับคุณบอยเคยให้สัมภาษณ์เว้าในไลฟ์สดเนาะบอกเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดเลือกหลายวันเนี่ย เราจะตัดสินใจยากคือ
ครับ
ครับ
จะเปิด
ผม
ผม
รับสมัครแค่วันที่1กรกฎาคมนะวันเดียว
ครับ
เพราะว่าเลือกคือเลือกวันเดียวเลยได้ใครพร้อมสุดก็คือมาวันนั้น
อืม ครับ
เราจะขอเลือกวันเดียวว่าอย่างงั้นื
อ ม
เพราะฉะนั้นแล้ว
ก็แม่นอยู่
อืม
รับอันนี้นำตัวแดนเซอร์ก็
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
รับเออ
แหละใช่หลายๆอย่างเลย
รับหมดเลยเนาะ
มี plan จะ
แมน ออดิชั่น
แม
เยอะ
เขาจะเรียกอ
่
ครับผม
อดิชั่นวันนั้นอืม
นๆ 1 กรกฎาคมนี้เนาะพี่น้องเนาะที่บ้านพักใจเกินร้อย
แมน ถ้าบ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเพราะว่าคุณแอนอรดีกับคุณบอยศิริชัยเคยให้พูดในไลฟ์สดเนาะที่
อืม ครับผม
เราได้ดูกันเพราะว่าวันที่1กรกฎาคมจะเลือกวันเดียวพระเอกที่จะมาคู่กับน้องยาหยีแต่ตอนนี้คงไม่ต้องคู่แล้วแหละเขาก็มีคนอะไรนะ
อืม เขา
เจมส์บอนด์เหรอเจมส์
อ๋
คู่
อ
บอนด์อธินันท์คุณจ
จิ้นคู่จิ้นคู่จิ้นตอนีนี้เป็น
คู่
นเออ
คู่จิ้นใหม่กับน้องเจมส์
จิ้นคู่จิ้น
อ๋
บอนด์ <laughs> ถือว่า
อืม
อ
เราก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นจิ้นจริงหรือจิ้นไม่จริงพี่น้องน้องก็ถือว่า
อืม ค่ะ
ครับผม
รอติดตามเอาทั้งสองคนก็น่ารักทั้งสองคนเลยพี่น้อง
อ่ะสุดท้ายอ่ะ
ครับ ใช่ก็ต้องมารอติดตามว่าแม่นผู้ใดล่ะสิไปเป็นพระเอกใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย
อืม แมน ค่ะ
ครับผมเนาะ
แต่ว่าเห็นพระเอกบอยโพสต์มาแบบนี้ก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่คุ้นเคยต้องเป็นคนที่มีผลงานมีประสบการณ์อยู่ในวงการหมอลำแน่นอน
อือฮึค่ะ
ครับผม
เออแต่จะเป็นใครก็ต้องมารอลุ้นกันเชื่อว่า
ค่ะ
ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนคราวนี้ถ้าบอย
อา
<laughs>
ศิริชัยเผยออกมานี่แต่พระเอกบอยก็อุบอิบไว้คัก
กะ เน
อ๋อ
หัวหน้าบอย
าะ
ก็ธรรมดา
สิบอกมาก็บ่บอกโลด
อา
เฮ็ดให้คนเดาไปทั่ว
พี่น้องก็ลองทายมาเนาะว่าเป็นไผเนาะก็
<laughs> ครับผม
แม่นครับ
ลองทายมาคนละหนึ่งคอมเมนต์ตัวเนาะ
อ่
เออ
ว่าเป็นไผ
า
ครับผม
ชอบใครชื่นชอบใครก็ให้คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เชียร์ใครชอบใครคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ใครไปเป็น
อ่าฮะ
เออ
พระเอกหมอลำใจเกินร้อยแต่
ครับผม ครับผม
แม่น
สุดท้ายนี่ก็ บอกถึงพระเอกนุกเกอร์แน่
ค่ะ
เท่ากับต้องมารอกันว่าพระเอกนุกเกอร์สิไปอยู่วงใด
แม่น แม่นค่ะ
ครับผม
สิไปอยู่เส้นทางไหนหรือว่าจะออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้ตั้งแต่กะ
อะฮะ
ครับผม
ให้กำลังใจพระเอกนุกเกอร์กฤษกรนะครับผมบ่ว่าสิเลือกไปอยู่วงใดทางใดเฮากะในฐานะแฟนคลับก็สิติดตามผลงานของพระเอกนุกเกอร์คือเก่าเนาะเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีผลงานดีมากๆเสียงดีหล่อแล้วก็
ค่ะ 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 หล่อนี่แหละ
ลำม่วนคัก
ครับผม
หล่อ
ลำก็งาม
หล่อนี่ล่ะแม่มัก
ครับหล่อ
<laughs>
แม่
ครับ
ถือว่าให้กำลังใจทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ
มัก
ครับผม
ค่ะ อ่ะสุดท้ายเรา3คนนะคะยาหยาพาเพลินค่ะ
ครับ นุสนาพะรอครับผม
บาวโจดีไซน์ครับ
ค่ะกสิขอลาพี่และน้องแต่เพียงส่ำนี้นะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีครับผม
ะ